สวัสดียามเช้าๆจ้า ยามเช้าอากาศหนาวนะคะ พี่น้องจ้า อั่น ยามเช้าๆอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของเดือนตุลาเนาะค่ะพี่น้อง เดือนตุลาคมเนาะค่ะพี่น้องจ้า อั่น ตื่นเช้ามาหมอกก็หลายหลาย อั่น มื้อนี้ทัดดาวก็บ่ได้พาย่างออกไป อั่น ทุ่งนาเนาะ สิพารีวิวเบิ่ง อั่น ผักสวนครัวรอบบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็สิเป็นต้นบักพริกเนาะจ้ะพี่น้อง พริกแดงจินดาเนาะที่เรา อั่น เพาะเมล็ดเองเนาะจ้ะ แล้วก็เกิดเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยบักพริกน้อยเนาะจ้ะนี่ เป็นเบี้ยบักพริกที่เรา อั่น เพาะเมล็ดเองเหลือจากไก่เนาะจ้ะพี่น้อง เหลือจากไก่จิกเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่ก็หลาย เราก็เลี้ยงไก่ไว้พร้อม มันก็จิกมันก็เลย อั่น เราบ่ได้อ้อมไว้เนาะจ้ะ ก็สิมีเบี้ยบักพริกแล้วก็ อันนี้ก็เป็นบักทุเรียนเนาะจ้ะ เป็นเบี้ยบักทุเรียนที่ อั่น เราเพาะเมล็ดเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อั่น เพาะเมล็ด อั่น เป็นพันธุ์ อั่น กระดุมทองเนาะจ้ะ เป็นพันธุ์กระดุมทองเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็น อั่น ข่าจ้ะ เป็นข่า อันนี้เป็น อั่น เป็นข่าน้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อั่น ต้มยำทำแกงก็แซ่บหอมเนาะ พู้นก็กำลัง อั่น งอก กำลัง อั่น แทงหน่อออกมาหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ อั่น ข้างบ้าน รอบรอบบริเวณบ้านเรานี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิมีเบี้ย มีเบี้ยส้มเขียวหวานเนาะจ้ะ เบี้ยส้มเขียวหวาน เพราะว่าทัดดาวเป็นคน อั่น ที่แบบว่าซื้อผลไม้อิหยังมาจั่งซี้ ทัดดาวก็สิเป็นคนมัก มัก อั่น เพาะเมล็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อั่น แล้วก็ส่วน ส่วนที่ปลูกเป็นกิ่งตอนนั่นก็มีเนาะจ้ะ เพาะเมล็ดก็มีเป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะว่าทัดดาวเป็นคนมักปลูกไม้ผลเนาะ ความฝันก็ฝันว่าอยากมีสวนจัก อั่น จักสวนหนึ่งแล้วก็ปลูกผลไม้แบบว่ารวมทุกชนิดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพืชผักสวนครัวบ้านทัดดาวเนาะ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิปลูกทั้งผักปลูกทั้ง อั่น ผลไม้แจมกันไปนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น เป็น อั่น เบี้ยกระชายเนาะจ้ะพี่น้อง เบี้ยกระชายที่ อั่น ทัดดาวซื้อมาจากตลาด ซื้อมาจากตลาดแล้วบัดทีนี้ก็ อั่น เหลือ เหลือหัวมันน่ะเนาะ เรา เราเอิ้นว่าอิหยังก่อนที่เราเอามาเฮ็ดกับข้าว เอิ้นว่า ว่าราก ส่วน ส่วนรากบ่ รากที่ว่า อั่น เราเอามาตำมาเฮ็ดขนมเส้นนั่นแหมจ้ะ คัน อั่น เว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ หั้นล่ะ เราก็สิ อั่น เด็ดเอา ก็สิเหลือตั้งแต่หัวเนาะค่ะ เหลือแต่หัวแล้วบัดทีนี้ทัดดาวก็สิเอามา อั่น เอามา อั่น ปลูก เอามา อั่น ชำลงดินเนาะจ้ะ แล้วก็สิเกิดนี่แหละจ้ะ เพราะว่า อั่น ทุกส่วนที่ปลูกได้ใช้ได้ทัดดาวสิบ่เอาทิ้งเนาะจ้ะ หลังจากที่ว่า อั่น ส่วนที่เราเอาไปปรุงอาหาร แล้วก็ ส่วนที่ว่า อั่น มันเป็นเหง้าเป็นหัวนี่ทัดดาวก็สิเอามาปลูกมาชำไว้ช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็งามงามเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อั่น เดี๋ยวมื้อใดว่างๆทัดดาวก็สิมาพรวนดินเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิเป็นข่าคือกันจ้ะ ข่า เพราะว่าปลูกข่าไว้ประมาณอั่นสาม ประมาณสามกอเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิเป็นบักม่วง เป็นเบี้ยบักม่วงเนาะที่ทัดดาวปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นต้นพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นอั่น เป็นต้นเสียบยอดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นเสียบยอดทัดดาวอั่นซื้อมาสองต้นเนาะจ้ะ ตอนนั้นก็อยู่สองต้นก็สิตกอยู่ประมาณ ทัดดาวจำบ่ได้น่าสิประมาณสามร้อยบาทเนาะจ้ะ ตก ตกต้นละร้อยห้าสิบเนาะจ้ะ ตอนนั้นทัดดาวซื้อมาต้นน้อยๆเองจ้ะพี่น้อง เป็นต้นเสียบยอดเนาะปลูก นี่ล่ะจ้ะคือ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะจ้ะ นี่ก็กำลังใหญ่ ก็สูงประมาณอั่น เคียงหน้าอกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็สิมีตะไคร้มีหยังซี้ล่ะ ยังอั่น ก่อนี้ก็สิประมาณปีกว่าแล้วยังบ่ได้อั่นเฮ็ดการแยกเนาะจ้ะ ยังบ่ได้อั่น ล้างล้างล้างกอ ก็คือหมายถึงว่า ขุดขุดอั่นกอขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่สิได้เอามาเฮ็ดการปลูกใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็ เป็นอีกต้นหนึ่งจ้า มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะจ้ะนี่ เพราะว่าถ้าดาวสั่งมาสองต้นนี่ก็กำลังงามจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิมีอั่น ว่านหางจระเข้เนาะจ้ะ หรือว่าอั่นภาษาอังกฤษเอิ้นว่าอั่น อะโลเวราเนาะจ้ะนี่ เป็น ว่านหางจระเข้ใหญ่บักคักพี่น้องใหญ่กว่าฝ่ามือของทัดดาวอีก ใหญ่คักอีหลีจ้ะ นี่ก็กำลังออกดอกจ้า นี่เด้อดอกว่านหางจระเข้ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่กำลังออก แล้วก็อันนั้นก็คือส่วน ส่วนที่เขาออกแล้วเนาะจ้ะนั่นก็ คือดอกว่านหางจระเข้นี่แหละจ้าพี่น้องบริเวณรอบบ้านของทัดดาว ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะปลูกผักปลูกมีไว้กิน ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นอั่นกระเจียวกระเจียวนากระเจียวป่าจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง พู้นลูกสาวนอนเตียง ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นอั่นมะละกอ เป็นเบี้ยมะละกอนี่ล่ะจ้ะ ก็สิเป็นบักพริกบักแพว เป็นมะเขือ เป็นบักส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้ก็สิเป็นอัน ต้นลำไยอันโอ๊ยต้นลำไยไผว่าเป็นต้นลิ้นจี่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่เป็นต้นลิ้นจี่นอพอหรือว่านครพนมหนึ่งนั่นเองจ้ะพี่น้องเป็นต้นที่ทัดดาวก็สั่งมาปลูกคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่มีต้นพันธุ์ทัดดาวก็เลยอั่นเกิดความสนใจอยากได้พันธุ์นอพอเนาะจ้ะพี่น้องลิ้นจี่นครพนมหนึ่งเนาะจ้ะเป็นพันธุ์ที่อั่นเขาผลิตอั่นเขาเอิ้นอิหยังล่ะเป็นพันธุ์ที่เขาอั่น พันธุ์ของอั่นจังหวัดเขาเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ก็กำลังอั่น กำลังอั่นแตกยอดอ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง กำลังแตกใบอ่อน อากาศเย็นก็สิอั่นใบ ใบงามแล้วก็สิมีการแตกตาแตกยอดยอดอ่อนออกมาจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ก็กำลังงามเนาะเป็นอั่น ผลไม้ของทัดดาวอีกชนิดหนึ่งทัดดาวสั่งมาสองต้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับลิ้นจี่นครพนมหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับอันนี้ก็สิเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นต้นอั่น ต้นพันธุ์ต้นแรกที่ทัดดาวซื้อมาปลูกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าต้นนี้ก็น่าสิอยู่ประมาณประมาณสี่ปีได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องสี่ สี่ถึงห้าปีได้เนาะจ้ะต้นนี้คันทัดดาวจำบ่ผิดเนาะจ้ะนี่ก็กำลังอั่น แทงช่อดอกเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ทัดดาวสิเฮ็ดการอั่นแต่งกิ่ง อั่นกิ่งก้านสาขาส่วนบนออกเนาะจ้ะพี่น้องให้ให้มันปลอดโปร่งแล้วก็ให้แสงนี่ส่องส่องฮอดอั่นทรงพุ่มด้านในได้เนาะเพื่อที่สิบ่ได้เกิดอั่นเชื้อราเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสำหรับคลิปเช้านี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็พามารีวิวเบิ่งรอบบ้านเนาะจ้ะช่วงที่แบบว่าเบิดฝนเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ผู้ใดที่เข้ามารับชมเราก็ต้องขอขอบพระคุณทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ใหม่เนาะจ้ะที่คอยอั่นเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องทัดดาวอั่นด้วยดีเสมอมาเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดก็คอยอั่นรับชมคลิปใหม่เนาะจ้ะว่าทัดดาวสิพาเป็น รีวิวหม้องใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเช้านี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้คอยพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย